นี่คือบรรยากาศที่กำลังจะไปทานข้าวนะคะทุกคน ข้างๆก็จะมีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะคะ
ถ่ายอยู่สูงงามนะ
นี่เห็นไหมต้นไม้
비빔밥은 다른 데는 없고.
สวยมาก
หืม
비빔밥, 얘네들은 비빔밥을 잘 먹는데.
เราจะไปทานข้าวกันนะคะทุกคน
ข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงนะคะ นี่ต้นไม้ข้างทางสวยมากเลย ไปเลย ไปกันเลยจ้า สวยเลย คือบรรยากาศประเทศเกาหลีใต้นะคะทุกคน จะเป็นต้นไม้
บ้านคน
นี่ก็จะเป็นบ้านคน
จุ่มมา
<laughs> นี่น่าจะเป็นร้านกาแฟ คอฟฟี่เนาะ
우리 애들 데리고 한번 갔는가 거기? 짜장에 보는데? 안 갔지.
เราก็จะมาทานข้าวกันนะคะทุกคน
บ้านเกาหลี
ในชุมชนเล็กๆนะคะ ชุมชนเล็กๆ อันนี้จะเป็นไปรษณีย์เกาหลี ก็วิ่งเลยนะ ไฟแดงค่ะ ไฟแดง
좋아해, 짬뽕. 짬뽕 그거. 근데 짜장은 안 좋아해.
เสาโรงงานนะเนี่ย
그러니까
นะ
가지.
ทอเนาะเป็นทออะไรเนาะ
เป็นท่อไอเสียหรือเปล่า จะเป็นโรงงาน
갈릉 게, 갈릉.
รองเท้าอะ ไปดูรองเท้ากันเลย วันนี้เรามาเดินตลาดกันนะคะ อันนี้อะไร นี่ร้านขายอุปกรณ์การเกษตรนะคะ ทุกคน เฮาสิมาซื้อรองเท้าอยู่ตลาดนะคะ ทุกคน
예. 몇 년 270. 와, 270mm.
ร้านรองเท้าพี่น้อง หนุ่มเมืองศรีสิมาซื้อรองเท้า นั่งถ่าลอง โอ้ มีบักหลายแบบเลย
장난이에요. 시골 장이라 장이 돼야 돼.
อันนี้คือตาฮักแท้เนี่ย ตาฮักนี่เลยพี่น้อง
이게 부드러워.
นี่ร้านรองเท้า
그러니까 여기 부드러워. 괜찮네. 옛날에는 공무원들이 비 올 때 신었어. 면 직원들이. 뭐 간단해가 좋아 신으면.
อันนี้จะเป็นรองเท้าบูทเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้ใส่เฮ็ดงาน มีแต่คู่สวยๆ ตาฮักตาฮักนะคะพี่น้อง หนุ่มเมืองศรีเพิ่นมาซื้อรองเท้าเฮ็ดงานนะคะ เฒ่าแก่พามาซื้อ นี่คือร้านรองเท้า <coughs> ตาฮักแฮงพี่น้อง เบิ่งเกิบบูทบ้านเพิ่นนะ เกิบบูทเกาหลีใต้ อันนี้เกิบบูทเฮ็ดงานสวนเด้นี่ เกิบบูทงานสวน มีแต่คู่งามๆ นี่ก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้า อันนี้ตลาด นี่แหละคู่สวยๆ เนี่ย เกิบบูท คู่งามๆ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายผ้าพี่น้อง เสื้อผ้า นี่ก็เป็นร้านขายอุปกรณ์ในครัว ในครัวในหยังไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือตลาดเกาหลีใต้ ก็สิเป็นประมาณนี้นะคะ นี่อุปกรณ์การเกษตรด้วยพี่น้องอันนี้เป็นโฮมมี่ โฮมมี่ มีเครื่องตัดหญ้าพร้อมพี่น้อง อันนี้เครื่องปั๊มลม เครื่องปั๊มลมเด้อ
เครื่องสูบน้ำ
อันนี้เกี่ยว เกี่ยวเกี่ยว ไปพี่น้อง ไปย่างต่อเลยค่ะ อันนี้อหย่างเนาะนี่ อันนี้ตลาด อันนี้เป็นร้านอุปกรณ์การเฮ็ดเกษตร เสื้อผ้าพี่น้อง ตัวละ150 บาทบ้านเฮา5,000 วอน กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ นมเมืองศรี ใส่ถุงหนึ่ง
25,000
เบิดเนี่ย <laughs> มันก็จะเป็นตลาดสด ตลาด เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กลับบ้านกันจ้า
สวัสดีครับพี่น้อง ป้องปายสู่สุคนครับพบกับหนุ่มเมืองศรีครับอีสานคนไกลบ้านเช่นเคยพี่น้อง หลังจากที่ไปตลาดมาพี่น้องไปเฒ่าแก่พาไปกินข้าวครับผม แล้วก็ไปซื้อรองเท้าซะนะ นี่ครับได้รองเท้ามาสองคู่พี่น้อง
เราใส่เฮ็ดงานเนาะ
สองคู่ใส่เฮ็ดงานครับผมบ่มีรองเท้าใส่พี่น้องก็เลยเฒ่าแก่เลยพาไปกินข้าวแล้วก็ซื้อรองเท้าให้พร้อม ตอนแรกว่าสิซื้อเองบ่เป็นหยังก็ซื้อให้เพิ่นว่าก็ขอขอบคุณนะครับเฒ่าแก่ เนี่ยครับ หลายบาทอยู่พี่น้องหลายบาทอยู่เพิ่นก็ซื้อให้เนาะ นี่แหละครับผม ขอบคุณเฒ่าแก่แล้วก็ หนุ่มเมืองศรีสาวเมืองขอนกับฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสิไปเฮ็ดงานต่อได้พี่น้องกลับมาแล้วไปปลูกเมลอนต่อเหลือเฮานึงครับผม เดี๋ยวหนุ่มเมืองศรีไปขออนุญาตไปเฮ็ดงานก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องอีสานคนไกลบ้านด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับผมสู้ๆครับ